สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็มาพบกับหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip เนาะวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับแนวทางก็ จะหลากหลายนะครับนอกเหนือจากนอกเหนือจากที่ผมลงในช่องทาง YouTube นะครับเนาะท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปรับชมนะครับเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนได้นะครับไม่ชอบก็ออกมาได้นะครับเป็นบ้านกลุ่มฟรีนะครับบ้านแนวทางนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีผู้ ติดตามในกลุ่มก็ประมาณ แปดสิบ กว่าท่านนะครับเนาะจะใกล้แล้วใกล้ครบร้อยแล้วนะครับผมเนาะสำหรับบ้านแนวทางหวยลาวเบาหลองนะครับเนาะท่านใดสนใจก็เข้าไปได้นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับลาวสตาร์นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับรอบบ่ายสามนะครับบ่ายสามสี่สิบห้านะครับก็ เข้าไปที่แปดหนึ่งตรงๆนะครับพี่ๆผลที่ออกนะครับเจ็ดห้าศูนย์แปดหนึ่งนะครับใครวิ่งรูดที่แปดนะครับเข้าไปที่แปดหนึ่งตรงๆนะครับเสียดายอย่างเดียวไม่ได้เน้นให้นะครับเน้นแปดเจ็ด นะครับ ส่วนในรอบ สี่ทุ่มนะครับผลที่ออกนะครับตองสามพี่ๆมาได้ไง นะครับตองสามกับห้าสี่นะครับรอบนี้เราหลุดนะครับเราต้องขอโทษด้วยนะครับ จะเป็นหนึ่งสามเป็นสองสามก็ไม่ได้นะครับพี่ๆเนี่ยผมก็เน้นให้อยู่นะครับแต่เข้ามาสามสามนะครับรอบนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้ เรามารับชมกันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้มีมีหลากหลายแนวทางนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบรอบไหนค่อยตามนะครับเพราะว่า นี่คืออีเนาะนี่คืออีฮานอยเราหวยลาวด้วยลาวพัฒนาด้วยวันนี้นะครับผม ส่วนใครที่รอแนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวผมจะรีบลงวิเคราะห์ให้นะครับผมเนาะ ผมให้ไปที่นะครับตัววิ่งให้ไปที่เลขเก้านะครับ ตัวรูดให้ไปที่เลขห้า นะครับผม ประกบคู่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด เม็ดเดียวสามตัวให้ไปที่ เก้าห้าหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสาม เก้าแปดนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับผมได้ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลขสองนะครับ ตัวรูดผมให้ไปที่เลขแปด นะครับผม ประกบคู่ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้านะครับ แปด สาม แปด สี่ แปด ห้านะครับ เม็ดเดียวสามตัวให้ไปที่สองแปดห้านะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์เนาะถ้าชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ก็ขอให้พี่ๆนะครับโชคดีทุกๆแนวทางที่ผมให้ไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ